เมื่อรัฐบาลประกาศขยายสิทธิหักรายจ่ายสำหรับนิติบุคคลที่จัดอบรมและสัมมนาในอำเภอเมืองหลักมันเป็นการเปิดโอกาสให้ภาคธุรกิจได้รับการสนับสนุนเพิ่มขึ้นแต่มันก็เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความคิดเห็นแตกต่างอยู่หลายมุม การขยายสิทธิหักรายจ่าย 2 เท่าที่รัฐบาลประกาศให้กับนิติบุคคลที่จัดกิจกรรมในอำเภอเมืองหลักที่ได้สิทธิเทียบเท่าเมืองรองเป็นการเพิ่มเติมจากนโยบายภาษีที่มุ่งเน้นกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและส่งเสริมการท่องเที่ยวในภูมิภาคกรมสรรพากรได้ออกประกาศเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับรายจ่ายจากกิจกรรมในประเทศ ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2568 แต่ที่น่าสนใจคือพื้นที่ที่ได้รับสิทธิตามประกาศนี้ไม่ใช่เพียงแค่จังหวัดท่องเที่ยวหลักเท่านั้นแต่ยังรวมถึงอำเภอที่มีสิทธิเทียบเท่าเมืองรองในแต่ละจังหวัดด้วยเช่นกระบี่ที่มีอำเภอเขาพนมปลายพระยาและลำทับหรือเชียงใหม่ที่มีอำเภอสารภีสันทรายแม่แตงแม่วางและอื่นๆซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและสร้างความคิดเห็นแตกต่างว่าทำไมถึงมีการเลือกอำเภอเหล่านี้เป็นเขตพื้นที่ที่ได้รับสิทธิเพิ่มเติม แต่นี่เป็นส่วนที่มากคนลืมไปการขยายสิทธิหักรายจ่ายนี้มีผลต่อพื้นที่ท่องเที่ยวเพิ่มเติมจากจังหวัดท่องเที่ยวรองเพื่อให้นิติบุคคลสามารถใช้สิทธิหักรายจ่ายได้มากขึ้นและเป็นการเปิดโอกาสให้ภาคธุรกิจสามารถใช้สิทธิลดหย่อนภาษีจากการจัดกิจกรรมในประเทศได้ในช่วงปลายปีซึ่งเป็นช่วงที่มีการจัดประชุมอบรมและสัมมนาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รองโฆษกรัฐบาลกล่าวว่ามาตรการนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายภาษีที่มุ่งเน้นกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นและช่วยกระจายรายได้สู่ภูมิภาคซึ่งนิติบุคคลที่จัดกิจกรรมในพื้นที่ที่อยู่ในรายชื่อจะได้รับสิทธิหักรายจ่าย 2 เท่าขณะที่พื้นที่อื่นสามารถใช้สิทธิหักรายจ่าย 1.5 เท่าตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร นายอนุทิน ชาญวีรกูล ก็ได้นำภาษีเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง โดยใช้มาตรการทางภาษีเป็นนกลไกสำคัญในการสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศและการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเพื่อให้ภาคธุรกิจและประชาชนเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืนแต่นี้เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความคิดเห็นแตกต่างอยู่หลายมุมคือการเลือกอำเภอที่ได้รับสิทธิเพิ่มเติมนั้นมีเหตุผลอะไรมันจะมีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจภูมิภาคอย่างไรและมีผลต่อการเติบโตของภาคธุรกิจและประชาชนอย่างไรเพียงแค่นี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความคิดเห็นแตกต่างอยู่หลายมุมและนี่เป็นส่วนที่เราต้องร่วมกันเปิดความคิดเห็นและพูดถึงกันเพื่อพัฒนาและเพิ่มความเข้าใจในเรื่องของการจัดการภาษีและการพัฒนาเศรษฐกิจภูมิภาคคุณคิดอย่างไรกับนโยบายภาษีนี้คุณเห็นว่ามันมีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจภูมิภาคอย่างไรมีความเห็นแตกต่างหรือไม่มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางความเป็นไปได้ที่จะเกิดความคิดเห็นแตกต่างอยู่หลายมุมนี้